Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
เคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนวันนี้เราก็จะมาอยู่กันใน ID ของน้องต้นนะผมทุกคนก็เป็น ID จากทางบ้านนะส่งมาให้ผมรีวิวนะผมทุกคนก็คือ ID เนี้ยมันมีมูลค่าในท้องตลาดประมาณ 47,000 บาทนะผมทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมทุกคนว่า ID 47,000 บาทเนี่ยมันมีอะไรมั่งนะผมทุกคนก็โอเคนะเข้าไปที่โอ้โหเกียร์นี่คือผมบอกเลยว่าเกียร์กระดูกหมานะแล้วก็เกียร์บุหรี่กระบองไฟฟ้านะผมทุกคนก็คือโหดมากนะแล้วก็เกียร์ล่มจันทราอะไรอย่างงี้นะก็คือแบบว่าสุดจริงๆนะผมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราลองดูกันนะผมทุกคนโอ้โห โหดจริงว่ะ โอเคโอ้โหโหดมากเลยนะผมทุกคนเกียร์นะก็รถแร่นะบอกเลยว่ารถแร่แน่นคลังเลยนะผมทุกคน ID นี้แน่นอนนะว่ายืนลีกตำนานนะผมทุกคนเดี๋ยวเราลองเอาไปซ้อมในลีกตำนานให้ทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่านะ โอเค ก็เริ่มไปเลยละกันนะ โอ้ทีมแรกที่เราได้เจอนะก็คือโอ้โห เป็น combo ตัดแร่แบบ 100% เลยนะ 1000% เลยนะผมทุกคนก็คือเรามีโอกาสชนะได้นะแต่เราต้องห้ามกดลูกแช่ ลูกไฟกับแช่แข็งนะเพราะว่าบอทบนลีกตำนานเนี่ยมันจะกดอมตะให้โดยอัตโนมัตินะผมทุกคนเดี๋ยวเราลองดูนะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะผมทุกคนทีมนี้ผมมองว่าน่าจะหวานเจี๊ยบนะเพราะว่าทีมเขาไม่มีกันบินนะผมทุกคนบนลีกตำนานหลายทีมคือเขาเอื้อมละอากับตัวบินแล้วนะเพราะว่าตัวบินเนี่ยมันเอาไม่อยู่จริงๆนะทุกคนก็ทำให้โดนตีบ้านแตกแบบง่ายๆนะเดี๋ยวลองดูนะผมทุกคนว่าทีมราคา47,000 บาทเนี่ย จะเล่นได้ดีขนาดไหนนะผมทุกคนโอเคผมทุกคนทีมเราเนี่ยพอเวลาเรียกตัวบินมันก็จะมีข้อเสียเรื่องตัวภาคพื้นนะแล้วเราหวังว่าตัวบินน่าจะจบบ้านได้ไวๆนะผมทุกคนโบ๊ะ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 โอ้โห ภาคพื้นไม่เป็นไรภาคอากาศชนะขาดเลยก็โหดมากๆนะผมทุกคนชนะแบบไม่ต้องเสีย item สักชิ้นนะเดี๋ยวลองกันต่อกันเลยละกันนะผมทุกคน อุ้ยทีมนี้ ก็ไม่มีอุ้ยมีตัวกันบินตัวใหม่ทุกคนมันมีตัวกันบินตัวใหม่ ก็ทีมนี้นะผมลังเลนะผมไม่รู้ว่าจะเจอคือเดือนนี้ไอ้ตัวกันบินตัวนี้มันเก่งเกินไปว่ะทุกคนผมไม่อยากเอาทีมน้องเขาไปแพ้นะเพราะว่ามันเอากันบินตายอยู่แล้วนะผมทุกคนมูนฮอกกี้ เนี่ยผมมองว่าไม่น่า จะสอยล่วงได้ง่ายๆนะผมมองส่วนตัวนะเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะผมทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่าแป๊บนึงนะทุกคนผมขอเปลี่ยนเกียร์ก่อนนะก็คือเกียร์อันเมื่อกี้ดีมากก็จริงนะผมทุกคนแต่ผมมีเกียร์ที่ดีกว่านี้นะก็คือกางเกงเนี่ยกางเกงเลี้ยวหนาดปิโตเรียมนะผมทุกคนก็คือโหดมากนะผมเรียกชื่อของผมผมตั้งของผมเองหมดเลยนะก็โหดมากๆนะมีอัตราโลลิกอีก 39% นะเดี๋ยวเราลองดูนะว่ามันจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะผมทุกคนกางเกงอันนี้นะก็คือตัวกันบินหลายตัวเนี่ยในวงการเอามันไม่ลงเว้ยแม่มดคือมันเก่งที่สุดในบรรดาตัวบินแล้วนะแต่ว่ามันจะแพ้ไอตัวกันบินตัวใหม่นะตัวกันบินธาตุไฟอะคือมันตีทะลุอมตะนะทำให้แซลลี่แม่มดเราเนี่ยไม่ได้เฉิดฉายนะผมทุกคน ก็เดี๋ยวลองดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะเกมนี้ ก็มันเรียกตัวนะผมทุกคน ผมว่าทีมนั้นไม่น่าจะเอาลงนะ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่าเซรีแม่มดเนี่ย มันเอาลงยากจริงไหมนะ ก็โอเคครับผมทุกคนทีมนี้ผมว่าไม่น่าจะใช้ item นะ โอเคโอเคโอ้โหไทกะคือฉีดแรงมากนะทุกคนดูดิไอเคเดี๋ยวทุกคนรอดูไอเคนะว่าไอเคไหวเปล่านะโดน damage ของไทกะโอ้โหเห็นปะโดนแบบไทกะ space เรียบร้อยนะทุกคนแตกหมดนะ ก็ทำให้ทีมมาเล่นยากนะ อุ้ยโดนฮอกกี้โอ้ฮอกกี้แบบตีฟุกมากนะผมทุกคน โอ้โหเฮ้ยแม่งฮอกกี้แม่งเอาว่ะโคตรเอาฮอกกี้อ่ะแต่ว่าถ้าเกิด ภาคอากาศสู้ไม่ได้ภาคพื้นก็สู้ได้นะเพราะไอดีน้องเขาโหดจริงๆนะผมทุกคน โอเค ผมว่าฮอกกี้ไม่น่าจะฟุกอีกแล้วนะโบดี้โบดี้ โอ้โห ก็งานเข้านะผมทุกคนแต่ว่าตัวภาคพื้นแล้วก็ยังชนะอยู่ดีนะ โอเคโฮ้ยสู้หน่อยดิเพื่อนเอาหน่อยดิเพื่อน ก็น่าจะชนะได้นะผมทุกคนแต่ว่าทีมนั้นแบบ damage สะสมเยอะนะแต่ว่ายังไงก็โดนเจสสิก้ากับเจมืดเล่นงานอยู่แล้วนะผมทุกคนก็ตัวบินเรามาโดนเพิ่มแรกเป็น 2,400 ว่ะทุกคนมันก็เลยแบบผมว่าเกมนี้ต้องเน้นตัวภาคพื้นนะจริงๆ ก็น่าจะสู้ได้นะเพราะว่าทีมเรามีไทกะในการฆ่าชินจังนะชินจังเนี่ยมันเพิ่มแร่ตัวละพันนะผมทุกคนแต่ว่าโดนไทกะฉีดทีเดียวนะหายหมดบอกเลยก็ไทกะกับเจสสิก้าแสงนะเป็นตัวที่มี damage แรงที่สุดในเกมตอนนี้นะผมทุกคนก็แรงแรงที่สุดแรงขนาดไหนผมก็บอกเลยนะว่า คือมันเป็นตัวที่สามารถฆ่าแสงมืดกันเองได้นะมันมีตัวที่แรงกว่านี้นะก็เป็นพวกทามามะอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนแต่ว่ามันไม่ทะลุอมตะผมไม่นับนะผมทุกคนผมนับตัวที่ทะลุอมตะนะดูดิแป๊บเดียวฝั่งนั้นหายเรียบบอกเลยว่าหายเจอไทกาสเปซเรียบร้อยนะผมทุกคนตายหมดโอ้โห ก็ยอมรับเลยนะว่าเกียร์การบินเขาน่าจะดีมากๆเลยผมเปิดเกียร์เขาให้ดูนะผมทุกคนก็คือมูนฮอกกี้เนี่ยปกติเนี่ยมันเป็นตัวแก้ทางแซลลี่แม่มดอยู่แล้วนะแต่ว่าคือ ผมดูก่อนนะ ว่าเป็นยังไงนะผมโอ้โหน่าจะตีแม่นอะ ตีแม่นมากๆอะโอ้โห พลังโจมตีกาย critical โอ้โหเน้นเรียกไวนะคือโอ้โหคีแรงมากนะก็ทีมเขานะแป๊บเดียวโอ้โห critical 700% รวมๆนะผมทุกคนก็ damage หนักมากนะฮอกกี้เขานะ ก็โอเคนะผมทุกคน เดี๋ยวไปเจอที่ทีมต่อไปกันเลยละกันนะ ทีมนี้ชินนะผมทุกคนชินนี่ก็คือโอ้โหมีบอสปราบผีนะแต่ผมไม่รู้นะว่าแต่ส่วนมากอะผมว่าบอสเนี่ยบอสปราบผีเนี่ยมันเป็นท่าแสงมันน่าจะเอาแม่มดได้ง่ายๆเลยนะเดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนนะผมทุกคนทีมเขาใช้ชิโนบุนะผมมองว่าชิโนบุเนี่ยมันตกยุคไปตั้งนานแล้วนะผมทุกคนผมไม่แนะนำ ให้ผมเอาเป็นว่า ผมจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้ดิคือชิโนบุเนี่ยมันไม่เก่งเท่าตัวใหม่ๆนะมันสู้พวกชินจังฮิมาวาริไม่ได้แต่ถ้าเกิดใครที่เปิดไม่ได้ผมว่าชิโนบุยังใช้งานได้พอสมควรอยู่นะโอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวลองดูนะว่าบอสปราบผีเนี่ยมันจะไหวกับ แม่มดหรือเปล่านะแม่มดโอ้โห เราโดน item นะผมทุกคนคือเราจะมาเล่นแบบ no item ได้หรือเปล่านะทีมนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมทุกคนว่าเราจะ no item ได้หรือเปล่าแต่ผมมองว่า ต่อให้ภาคอากาศสู้ไม่ได้นะภาคพื้นเราก็สู้ได้นะผมทุกคน เพราะว่ามันเหมือนว่าทีมเขาต้องเสียแร่ไปเรียกตัวกันบินนะ แล้วตัวกันบินเนี่ยมันก็กันบินไม่ได้ 100%นะผมทุกคนมันก็โดนตัวบินซ้อมด้วยบางทีโดนตัวบินฆ่าด้วยนะผมทุกคนก็ทีมน้องเขานี่คือโหดมากนะ 47,000 ผมมองว่าคุ้มค่ามากนะสำหรับใครที่แบบอยากจะซื้อนะและสำหรับใครที่แบบว่าอยากผมมีไอดีโอ้โหผมยืนตำนานเหมือนกันครับพี่ผมอยากส่งมาให้ผมรีวิวสามารถส่งมาได้เลยนะในเพจของผมนะที่ผมจะปักลิงก์เพจซื้อขายรหัสไว้ข้างล่างนะก็สามารถทักแชทเพจมาได้เลยนะผมทุกคนแล้วสำหรับใครที่แบบว่า อยากได้ไก่การ์ดเอาไว้เปิดแสงมืดในวันที่ 20 เดือนนี้ก็สามารถทักแชทเพจมาได้เหมือนกันนะผมทุกคนโอเคทีมนี้เรามีโอกาสชนะสูงพอสมควรนะแต่ว่าคือมันมีฮิมาวารินะเอ้ยมันมีชินจังนะแต่ว่าไม่มีฮิมาวารินะผมทุกคน ทีมเนี้ยผมมีวิธีการแก้ทางง่ายมากเลยนะง่ายง่ายสุดๆเลยนะคือผมจะต้องเปลี่ยนเกียร์ตัวกันบินออกนะผมทุกคนผมใส่เป็นรองเท้าแทนนะแต่ผมหารองเท้าก่อน ก็ต้องใส่เป็นรองเท้าเท่านั้นนะมันจะได้แบบว่าวิ่งไวๆหน่อยนะถ้าเจอทีมที่ไม่มีตัวกันบินอย่างนี้นะผมทุกคนแป๊บผมหารองเท้าคู่ที่ดีที่สุดก่อนอันนี้ละกันนะคู่นี้น่าจะดีที่สุดนะเดี๋ยวลองดูนะผมทุกคนว่าไหวหรือเปล่านะ โอเค ก็น่าจะชนะแบบกินหมูเลยนะทีมนี้ผมมองนะว่าถ้าเกิดภาคพื้นเขาแบบเกียร์ไม่มีอัปเกรดธาตุหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่าเราไหวหมดเลยนะผมทุกคนก็เมื่อกี้เน็ตกากนิดนึงนะเดี๋ยวลองดูนะผมทุกคนว่าไหวเปล่า ก็ถ้าเกิดใส่เกียร์แบบนี้นะข้อดีของใส่เกียร์แบบนี้เลยนะ มัน จะวิ่งไวแล้วมันก็จะประหยัดแร่นะผมทุกคนแต่ข้อเสียคือถ้าเกิดเจอตัวบินมึงโดนเคาะดอกเดียวตายเลยนะดอกเดียวจริงๆนะผมทุกคน ก็ทำให้เราเล่นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะเกมนี้ เฮ้ยยากหรือเปล่าวะ ก็โอเคตัวกันบินเขาไม่มีนะโบ๊ะโอ้โหจบอย่างง่ายเลยว่ะ easy คือแม่มดมันโหดจริงว่ะทุกคนโหดจัดเลย ก็ผมให้คะแนน10 เต็ม 10นะแม่มดนะเดี๋ยวลองไต่ดูต่อนะ ก็มีมูลฮอกกี้นะผมทุกคนทีมนี้เอ้ยทีมนี้เราเคยเจอมาแล้วนะเราก็ยังไม่อยากจะตีทีมเดิมนะ โอเคผมขอใช้รูบี้นะ โอ้แม่มดก็เป็นคนไทยนะผมทุกคนคนไทยนี่คือตีไม่ได้นะเดี๋ยวดราม่านะผมทุกคน โอเคโอ้ทีมนี้มีโอ้โห แซลลี่หิมะตุ๊กตาหิมะแต่ผมมองว่าภาคพื้นเขาไม่มีตัดแร่ตัดเกิดเลยนะไม่แบบ ไม่ใช่ตัดแร่ดิมี combo เพิ่มแร่น้อยมากมีแค่ฮิมาวริ โอเค3ตัวผมมองว่าทีมเรามีโอกาสชนะนะสูงอยู่นะเพราะว่าทีมเขาไม่มีตัว buff ตีแม่นนะผมทุกคนเดี๋ยวลองดูนะว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะผมทุกคนเกมนี้ ผมว่าตัวบินเราอะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะแต่ผมก็เรียกไปงานๆแหละทุกคนก็คือมันอยู่ในสล็อตนะผมทุกคนขี้เกียจเปลี่ยนนะ เดี๋ยวลองดูนะผมทุกคนว่าไหวหรือเปล่านะเกมนี้ โอเค สวย เอ้ย ไหวเปล่าวะเฮ้ย ก็น่าจะไหวนะผมทุกคน เพราะว่าภาคพื้นเขาเนี่ย โดนเจมมืดเล่นงานหมดแล้วเจมมืดเนี่ยผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดใครได้มาผมแนะนำให้ปั้นตัวแรกเลยนะผมทุกคนหรือไม่ก็เจสสิก้านะมันเก่งจริงๆนะสองตัวนี้นะอุ้ยเผลอใช้ item หมดทุกคน โอเคโอเคเผลอใช้ item ไปนะครับก็ น่าจะชนะได้นะเกมนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะตัวบินตอนแรกอุ้ยเอ้า ทุกคน เผลอนะผมทุกคนเผลอไปมองตัวบินอย่างเดียวลืมมองภาคพื้นเลย ก็พลาดนะผมขอโทษน้องต้นด้วยนะแบบผมเล่นกากมากเลยนะโอเคผมตานี้ไม่มีตัวบินเฮ้ยไม่มีตัวกันบินบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ เดี๋ยวลองเล่นกันต่อดูนะผมทุกคนว่าหวานเจี๊ยบจริงหรือเปล่านะก็ ID ราคา 47,000นะผมมองว่าคุ้มค่านะยืนตำนาน top 100นะผมทุกคน ก็สำหรับใครที่มี ID แบบ top 10 top 100อย่างเงี้ยสามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะ ก็ผมจะรีวิวให้ฟรีๆนะผมได้คลิปคุณได้ คุณได้แบบเอาโปรไฟล์เอาไว้แบบขาย ID อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนเพราะว่าแบบเวลาคนที่จะซื้อรหัสดูการเล่นผ่านคลิปอะไรเงี้ยก็คือ ID คุณโหดมากอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนก็ประมาณนี้น่าจะชนะได้นะเพราะว่า เฮ้ยชนะปะวะโคะเคาะ ตายเกลื่อนตายเกลื่อน ก็โหดมากจริงนะผมทุกคนตัวบินอะแบบโกงอะ